ร้อยห้า Smile Thailand สภาความคิด
ช่วงที่สองของสภาความคิดวันนี้ผมชาญวิทย์ อร่ามฤทธิ์ดำเนินรายการครับ เรื่องสนทนาในช่วงนี้ การพิจารณาร่างกฎหมายประมงในวุฒิสภา สภาความคิดเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประภาส ปิ่นตบแต่ง ท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภา และเป็นกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างกฎหมายประมงอยู่ในขณะนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ประภาสครับ
ครับคุณชาญวิทย์และผู้ฟังทางบ้านครับ
ครับผม อาจารย์ครับเรื่องของกฎหมายประมงในวุฒิสภานี่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนยังไงครับอาจารย์ประภาสครับ
ครับตอนนี้ได้ผ่าน คือกฎหมาย เรียกว่า ร่างพระราชบัญญัติ แก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมงพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ
นะครับได้ผ่าน
อ่า
สภาผู้แทนราษฎรมาแล้วนะครับแล้วก็มาเข้าวุฒิสภานะครับผ่านการลงมติในวาระที่หนึ่งแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ฮะซึ่งเพิ่งประชุมไป เมื่อเช้าเนี่ยนะฮะ เก้าจุดศูนย์ศูนย์
ครับ
น.นะฮะเพิ่งเสร็จ มาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับครับเป็นการประชุมครั้งที่หนึ่งของคณะกรรมการคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาครับ
ครับ ประชุมครั้งนี้
ครับ
มี วาระเรื่องอะไรยังไงบ้างครับเมื่อเช้าเนี่ยครับอาจารย์ประภาสครับ
ครับก็ ประชุมวาระแรกเนี่ยฮะก็ก็ตั้งประธานนะครับซึ่งก็ได้ท่านสวท่านธวัชสุรบาลนะฮะเป็นประธานนะฮะแล้วก็
อ่า
ตั้ง กรรมาธิการตำแหน่งต่างๆที่ปรึกษารองประธาน เลขาอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแต่ว่าผมอยากเล่า เพิ่มเติมนิดนึงนะครับโดยกระบวนการพิจารณากฎหมายของวุฒิสภาเนี่ยนะครับก็คือ
ครับ อ่า
เมื่อ ผ่าน สภาผู้แทนราษฎรมาแล้วผ่านวาระที่หนึ่งนะครับก็จะเข้าไปสู่คณะ กรรมาธิการนะครับซึ่งคณะกรรมาธิการก็จะ กลั่นกรองกฎหมายฉบับนี้นะครับก็ จะมีการถกเถียงแลกเปลี่ยนกันในกรรมาธิการว่า จะยืนยันตามร่างเดิมของ สภาผู้แทนราษฎรทั้งหมดหรือไม่นะครับนะฮะ
สภาผู้แทนราษฎรครับ อ่า
หรืออาจจะมีบางบางประเด็นบางประเด็นที่ขัดแย้งอย่างเช่นมาตรา หกสิบเก้า นะฮะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ครับ
เรือ วนล้อมปั่นไฟปากตักกลางคืนนะฮะที่ให้ใน ในร่างที่ผ่านสภาผู้แทนราษฎรมา จะอนุญาตให้ทำในเขต สิบสอง ไมล์ทะเลได้นะถ้า
อ่า
อันนี้ถ้านะครับถ้า กรรมาธิการ เห็นด้วยนะครับก็จะ มาเข้า วาระที่สองนะครับแล้วก็ ลงมติวาระที่สามก็จะบังคับใช้นะครับกฎหมายฉบับนี้แต่ว่าถ้ามีความเห็น ที่ต่างไปนะครับเช่นในกรรมาธิการถ้า
อ่า
ไม่เห็นด้วยกับมาตรานี้ตามข้อเสนอที่พี่น้องประมงพื้นบ้าน เรียกร้องนะว่าควรจะไปใช้บทบัญญัติใน มาตราเดิมของพระราชกำหนดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยครับก็จะ
อ่า
มีการนำมาสู่การลงมติในวาระที่สองนะฮะถ้า อันนี้ก็มีสองท่านะครับก็คือหาก วุฒิสภาโดยรวมเนี่ยนะครับเห็นด้วยกับกรรมาธิการนะครับก็ จะแล้วลงมติในวาระที่สามเนี่ยครับสำหรับการแก้ไขเนี่ย
อ่า
ร่างเนี้ยก็จะกลับไปที่ สภาผู้แทนราษฎรนะฮะ
สภาผู้แทนราษฎรอ่า
แล้ว แล้วก็ ถ้าสภาผู้แทนราษฎรเห็นด้วยนะฮะก็ก็จะแก้ไขแล้วก็ประกาศใช้ครับแต่ว่าถ้าไม่เห็นด้วยก็จะตั้งกรรมาธิการร่วมนะคล้ายๆกับพรบ
ฮะ
ประชามตินะครับอันนี้โดยโดยกระบวนการนะฮะครับก็ก็เล่า
อ่าฮะ ครับ
ให้ คุณชานิดฟังแล้วก็ท่านผู้ฟังทางบ้านฟังนะโดยกระบวนการของกฎหมายครับครับ
คณะกรรมาธิการชุดนี้ของวุฒิสภาคิดว่าจะประชุมกันกี่ครั้งกี่สัปดาห์ครับอาจารย์ประภาสครับ
ครับคือกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายการเงินที่จริงต้องพิจารณาให้เสร็จภายใน สามสิบวันก็คือในวันที่สี่กุมภาพันธ์ฮะแต่ก็
ฮะ
ตาม บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะก็ อนุญาตให้ขยายระยะระยะเวลาไปได้อีกไม่เกินสามสิบวันนะฮะก็วันนี้มีมติกันว่าขยายไปอีกสามสิบวันนะครับก็คือใช้เวลาหกสิบวันก็จะไป
ฮะ
ต้องทำให้เสร็จนะฮะวันที่หกมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า มีการพูดกันถึงเรื่องของการชุมนุมของ ประชาชนในเรื่องนี้กันด้วยในการประชุมกรรมาธิการบ้างไหมครับอาจารย์ประภาสครับ
ครับโดยหลักการพิจารณาในวันนี้นะครับก็มีการ
ฮะ
วางกรอบนะครับว่าจะพิจารณากฎหมายอย่างไรนะครับแล้วก็ได้มีการ พูดคุยถกเถียงว่าเรื่องนี้นะครับก็มีความเห็นแย้งเห็นต่างกันครับใน บางมาตราโดยเฉพาะมาตราหกสิบเก้านะครับ
ฮะ
ก็ที่ประชุมก็เลย ได้วางกระบวนการว่าจะ เปิดเวทีนะครับในในการพิจารณาเนี่ยนะครับในแต่ละมาตราเนี่ยก็จะเปิดกว้างนะฮะให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้เข้ามาชี้แจงนะฮะซึ่งก็จะรวมไปถึงผู้ที่มาชุมนุมและมายื่นหนังสือเนี่ยนะก็อย่างดังที่ทราบกันดีอยู่นะฮะก็มี
ฮะ
ผู้มายื่นหนังสือทั้ง พูดง่ายคือประมงพาณิชย์และประมงพื้นบ้านนะครับรวม
ประมงพื้นบ้านฮะฮะ
ครับฮะรวมถึง องค์กรพัฒนาเอกชนที่เกี่ยวข้องกับ การทำงานการอนุรักษ์ทะเลอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็ก็จะ
ฮะ
วางถูกวางกรอบว่าจะให้ให้ได้เข้ามาแสดงความเห็นนะฮะ ครับอย่างกว้างขวางครับครับ
น่าจะประมาณเมื่อไหร่ครับที่จะได้แสดงความเห็นเนี่ยครับอาจารย์ประภาสครับ
ก็ ตอนนี้เนี่ยนะครับ มีการนัดการประชุมครั้งต่อไปแล้วนะครับก็คือครั้งต่อไปก็จะเป็นวันที่
ครับ
ยี่สิบสาม มกราคมนะเวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.เนี่ยฮะก็จะพิจารณาคาดว่าน่าจะพิจารณาใน
ฮะ
ส่วนแรกก็คือเรื่องของหลักการและเหตุผลและก็เรื่องของ คำนิยามฮะซึ่งคำนิยามเนี่ยก็จะมีคำนิยาม เรื่องทะเลชายฝั่งที่เป็นเป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันเยอะก็คือ ร่างพรบฉบับนี้นะครับพูดง่ายคือ กฎกระทรวงเนี่ย อาจจะอนุญาตให้ ประมงอาจจะเรียกประมงพาณิชย์หรือเครื่องมือ ประมงที่มีประสิทธิภาพสูงเนี่ยนะครับ
ฮะ
เข้าไปทำการประมงในเขตที่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า ไมล์ทะเลนะครับอันนี้ก็จะเป็น
ฮะ
ส่วนหนึ่งของ นิยามนะครับรวมถึงนิยามที่ไปตัดประเด็นเรื่องโรงงานออกไปอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะซึ่งตอน
ฮะ
อภิปรายเนี่ยก็จะมีประเด็นถกเถียงนะครับก็ น่าจะ มีการพิจารณาในส่วนนี้นะฮะอันนี้ผมคาดเดานะครับว่า
ครับ
ในวันที่ยี่สิบสามเนี่ยก็คง พูดคุยหรือพิจารณาในส่วน หลักการเหตุผลและในใน
นิยาม
ในส่วนของนิยามนะครับครับ
ฮะ กว่าจะไปถึงมาตรา
อาจจะ
เก้าสิบหก
ครับ
คงจะอีกหลายครั้งอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
นะ ครับหก หกสิบเก้าครับอาจจะ
เออขอไป
น่าจะใช้เวลาหลายครั้งนะครับ
ครับ
คิดว่าเพราะว่ามี ประเด็นทั้งหมดเนี่ยกฎหมายฉบับนี้ที่จริงมีถึง เจ็ดสิบเอ็ด มาตรานะแต่ว่าก็จะมี หมวด ใหญ่ๆหรือประเด็นใหญ่ๆที่วันนี้ทางตัวแทนของครม.นะฮะได้ ได้รวบรวมประเด็นสำคัญสำคัญก็จะประมาณเก้าประเด็นสิบประเด็นนะครับที่ที่ถ้าถ้าขมวดเป็นประเด็นครับ
ฮะ
ก็มาตราหกสิบเก้าก็จะเป็นประเด็นที่สำคัญมากประเด็นหนึ่งนะครับครับ
ฮะ วิธีการพิจารณาเขาจะไล่ไปตามมาตราในร่างกฎหมายอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็กรรมาธิการก็จะ พิจารณาไปทีละมาตรานะฮะแล้วในระหว่างการพิจารณานะฮะอย่างดังที่ผม
ฮะ
ได้เรียนไปแล้วนะครับก็จะมีกระบวนการให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับได้มา
ฮะ
เสนอความเห็นเพื่อที่กรรมาธิการจะได้มีข้อมูลครับ ตัดสินใจนะครับแล้วก็จะมีการพิจารณาด้วยด้วยกระบวนการก็คือจะมีการลงมติแต่ว่าจะ
ครับ
ยืนยันตามร่างเดิมในมาตรานั้นนะฮะที่ ทางสส
ผ่านสภา
ได้ผ่านมาแล้วหรือไม่อย่างไรนะฮะหรือว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ
เห็นต่างไปนะฮะแล้วเสนอบทบัญญัติใหม่ต่างๆพวกนี้ครับก็จะเป็นไปแบบนี้ฮะในแง่ของกระบวนการครับ
ครับ เท่าที่ได้ติดตามข่าวสารเรื่องนี้มาโดยตลอด อยากจะทราบความคิดเห็นของอาจารย์ประภาสต่อเนื้อหาสาระของร่างกฎหมายนี้อาจารย์คิดยังไงบ้างครับอาจารย์
คือในส่วน ที่ผมได้อภิปรายในวาระที่หนึ่งนะขั้นรับ
ครับ
หลักการเนี่ยนะครับ ผมเห็นว่า
อ่า
อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรรมาธิการนะครับ
ครับ
ก็คือ ผมคิดว่ามีปัญหาอย่างน้อยสองมาตรานะฮะที่น่าจะต้องทบทวนกลั่นกรองกันอย่างรอบคอบนะครับ
ครับ
มาตรามาตราแรกก็คือเกี่ยวกับเรื่องของนิยามนะครับเรื่อง
อ่า
ชายฝั่งทะเลนะฮะดังที่ได้เรียนไปแล้วก็คือผมเองโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าการไป ทำให้ประมงพาณิชย์เนี่ยเข้าไปในเขต น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า ไมล์ทะเลเนี่ยมันจะกระทบต่อทรัพยากรชายฝั่ง
อ่า
กระทบต่อสัตว์
อ่า
เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่ชายฝั่งนะพยูน
อ่า
โลมาหรือหญ้าทะเลอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อ่าฮะ
ในแง่นี้ก็เห็นว่า ไม่ควรจะ มีกฎหมายหรือนโยบาย ที่ ที่เปิดช่องนะครับให้
ฮะ
ให้เข้าไปทำประมงนะฮะในเขตดังกล่าวนี้ครับครับ แม้จะบอกว่าจะ มีการยกเว้นนะครับเป็นกรณีกรณีไปแต่ว่าผมคิดว่าเราควรจะมีนโยบายหรือกฎหมายเพื่อการอนุรักษ์ที่ชัดเจนนะสำหรับเขตเนี่ยครับกับอีกมาตราหนึ่งก็คือเรื่องมาตรามาตราหกสิบเก้านะครับ
ฮะ ครับ
พูดง่ายๆก็คือว่าไม่ควรจะให้ อวนล้อมปั่นไฟนะครับปะกตักเลยครับอวนขนาด สองจุดห้า เซนติเมตรเนี่ยนะครับไป
ฮะ
ทำประมงนะครับแม้จะระบุว่าในเขต สิบสองไมล์ทะเลนะครับเป็นต้นไปนะครับแต่ว่าก็จะกระทบกับ ลูกปลาหรือสัตว์น้ำใบอ่อนครับดังที่ พี่น้องประมงพื้นบ้านได้เสนอนะครับอันนี้ประเด็นนี้ผมก็ก็เห็นด้วยว่า น่าจะกระทบต่อทรัพยากรทะเลนะครับในระยะยาวและระยะสั้นด้วยนะครับอย่างมากครับครับ
ฮะ ในตอนที่อภิปรายวาระที่หนึ่งของเรื่องนี้ ดูแนวโน้มอาจารย์ประภาสมองว่าวุฒิสภาน่าจะ มีความเห็นต่อร่างกฎหมายนี้ ส่วนใหญ่เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าจะ คาดการได้มากน้อยแค่ไหนแต่ว่า
ฮ่าฮะ
ถ้ามองจากการอภิปรายนะครับ คนที่อภิปราย ในมาตราเนี้ยนะครับหรืออภิปรายทั้งหมดเนี่ยที่จริงประมาณ
ฮ่า
เท่าที่ผมจำได้คือสิบสามท่านเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะ
ฮ่า
อภิปรายที่เกี่ยวข้องกับมาตราหกสิบเก้าเนี่ยนะก็จะ เห็นว่าจะจะสร้างปัญหานะฮะพูดง่ายครับแต่ว่า
ฮ่าฮะ
ในการลงมติเนี่ยก็ลงมติเอ่อเกือบทั้งหมดนะฮะก็ลงมติรับ หลักการร่างกฎหมายนี่นะฮะแต่ว่าผมคิดว่าการตัดสินนะครับว่าจะ กลับไป ใช้ บทบัญญัติในมาตราเดียวกันนะฮะตามพรก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเนี่ยพูดง่ายคือ
ฮ่าฮะ
ห้าม ไม่ให้ปากตักอวนปั่น ขอโทษนะฮะเรือปั่นไฟ
ฮ่าฮะ
ปากตักเนี่ยนะครับทำในเขตเกินสิบสองไมล์ทะเลออกไปเนี่ยก็ คงจะต้องดู ว่า วุฒิสภาเห็นเป็นอย่างไรครับครับ
ฮ่าฮะหมายถึงว่าตอนนี้ก็ยังไม่แน่ไม่นอนอย่างนั้นนะฮะอาจารย์ประภาสครับ
ครับ ครับ ครับยัง พูดตรงไปตรงมาคือผมเองก็ยังคาดการณ์ไม่ได้นะครับไม่ไม่แน่ใจนะครับก็อาจจะต้องดูกระแสผู้คนในสังคมที่ติดตามเรื่องนี้นะครับว่าช่วยกัน
ฮ่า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  ครับ ฮ่า
ผลักดันหรือ กดดันอย่างไรนะครับเพื่อที่จะบอกว่า
ฮ่าฮ่า
ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะกว้างขวางนะครับ ก็อาจจะ ทำให้ คนที่ลงคะแนนเสียงนะครับจะมีทิศทางที่
ฮ่า
เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับผมคิดว่าต้องรอดูนะครับการพิจารณาอีกสักระยะหนึ่งครับ
ครับ ถึงขณะนี้อาจารย์ประภาสมีความคิดเห็นต่อการเคลื่อนไหวของประชาชน ไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือว่าคัดค้าน การเคลื่อนไหวนี้อาจารย์มองว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เท่าที่ติดตามนี่นะฮะก็จะเห็นว่า
ฮะ
มี พี่น้องประมงทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นประมงพาณิชย์ครับก็มาชุมนุมและยื่นหนังสือที่
ฮะ
วุฒิสภานะครับถึงท่านประธาน
ครับ
วุฒิสภาถึงประธานกรรมาธิการ เกษตรนะครับและก็
ฮะ
ที่กรรมาธิการพัฒนาการเมืองการมีส่วนร่วมและสิทธิมนุษยชนที่ที่ผม ทำงานอยู่เนี่ยนะฮะก็มีทั้งพี่น้องสองฝ่ายนะครับประมงพาณิชย์และประมงพื้นบ้านครับที่มา
ครับ ฮะ
เคลื่อนไหวเรียกร้องนะครับก็เห็นพี่น้องประมงพื้นบ้านก็มาปักหลักชุมนุมอยู่หน้า รัฐสภานะครับอยู่สองสามวันนะครับ
ฮะ
ผมเองก็ได้ลงไปพบอยู่นะครับและก็ได้ไปรับจดหมายแทนท่านประธานกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมครับก็คือคุณอังคณาได้มอบหมายให้ผม ลงไปรับจดหมาย
ครับ
ครับครับ
ฮะฮะ อาจารย์ประภาสอยากให้ช่วยแสดงความเห็นกับท่านผู้ฟังว่า เรื่องนี้มีความสำคัญ กับประชาชนทั่วไป อย่างไรมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์ประภาสครับ
ครับ ก็ขอพูดในฐานะ ประชาชนคนหนึ่งนะครับที่
ฮะ
ต้องพึ่งทรัพยากร ทะเลนะครับก็คือ ต้องกินปลานะครับหรืออาหารทะเลนะครับ
ฮะ
เช่นเดียวกับ พี่น้องประชาชนผู้คนในสังคมเดียวกันรวมถึงประชาชนในโลกนี้ด้วยนะครับที่จะต้องใช้ทรัพยากรทะเลร่วมกันเนี่ยนะครับผมก็คิดว่า
ฮะฮะ ฮะ
มีความน่าห่วง กังวลนะครับ
ฮะ
ดังที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับว่า มีบทบัญญัตินะครับอย่างน้อย สองสามมาตราครับที่ผมได้อภิปรายไม่เห็นด้วยนะฮะที่จะกระทบทั้ง
ครับ
ในเชิงของ ความสมบูรณ์ของทะเลปลาที่เราจะมีกินสัตว์น้ำทะเลที่เราจะมีกินกับ
ฮะ
ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอนุรักษ์นะครับโดยเฉพาะประเด็นที่จะกระทบต่อทรัพยากรชายฝั่งครับซึ่งผมคิดว่าเราอยู่ในสถานการณ์ซึ่ง
ฮะ
ทะเลมีความเสื่อมโทรมอย่างมากนะครับถ้าเทียบกับป่าเนี่ยนะครับผมคิดว่าไม่ได้ต่างกันเลยนะครับเเราปิดป่านะครับเราก็ควรจะ
ฮะ ฮะ
ปิดทะเลในความหมายว่าไม่ควรที่จะมีการใช้ทรัพยากรนี้ แบบทำลายล้างกัน นะอีกต่อไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือความเห็นครับครับ
ฮะ ครับผม
ต้องช่วยกันปกป้องรักษาครับ
ครับผม วุฒิสภามีหน่วยงานหรือว่ามีนโยบายที่จะ ให้มีส่วนร่วมของประชาชนมากน้อยขนาดไหนครับไม่ว่าจะเรื่องนี้หรือเรื่องอื่นๆเนี่ยครับอาจารย์ประภาสครับ
คือโดยช่องทางการมีส่วนร่วมของประชาชน ในวุฒิสภาเนี่ยนะครับก็จะมีกลไก
ครับ
สำคัญนะครับก็คือ ผม ผมคิดว่ากลไกที่สำคัญที่สุดก็คือการทำงานของ คณะกรรมการสามัญนะฮะซึ่งก็มีการ
ครับกรรมาธิการสามัญฮะ
ตั้ง ครับในในวุฒิสภาก็มียี่สิบเอ็ดชุดนะครับ
ครับ ฮะฮะ
เช่นในเรื่องนี้ก็จะ มีกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องก็คือกรรมการกรรมาธิการเกษตรนะครับรวมถึงกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมและสิทธิมนุษยชนเพราะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับสิทธิของพี่น้อง
ครับ
ชาวประมงพื้นบ้านนะครับพวกนี้นะก็ผมคิดว่าเป็นกลไกการมีส่วนร่วมที่สำคัญหนึ่งนะครับกลไกอื่นๆก็คืออาจจะเชื่อมต่อกันก็คือเรื่องของการรับหนังสือร้องเรียนแล้วก็เข้านำเรื่องเข้ามาพิจารณาในกรรมาธิการครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คืออย่างที่ได้เรียนไปในช่วงแรกนะครับว่า
ฮะ ครับ
เนื่องจากวุฒิสภามีอำนาจในแง่ของการ ยับยั้งกลั่นกรองกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ
ฮะ
กฎหมายเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับผ่านวาระที่หนึ่งก็จะมีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญครับ อย่างเช่นกรณีพรบร่างพรบประมงเนี่ยนะครับก็
ครับครับ
ผมคิดว่ากระบวนการมีส่วนร่วมที่สำคัญก็คือพี่น้องก็สามารถที่จะเข้ามา ยื่นความเห็นหรือ เข้ามาร่วมเวทีนะครับที่กรรมาธิการได้เปิดรับฟังความคิดเห็นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
ครับ
สามารถทำได้นะครับแล้วก็
ทำได้ฮะ
นะครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับอาจารย์ประภาสครับ
ครับ ครับครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับรองศาสตราจารย์ดรประภาสปิ่นตบแต่ง สมาชิกวุฒิสภาและเป็นหนึ่งในกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างกฎหมายประมง ก็คงติดตามกันอีกไม่นานก็จะรู้ผลเรื่องนี้นะครับ ช่วงหน้าล็อกคอตีข่าวช่วงนี้สภาความคิดผมชาญวิทย์ อร่ามฤทธิ์ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สภาความคิด
ต่อไปนี้เป็นการถ่ายทอดข่าวจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย